โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับผู้จัดการเล็กนะครับ วันนี้ฝนตกเดี๋ยวอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ
มากับฝนเลยนะครับ วันนี้มี เอฟ ซี อยู่อ่าสองท่านนะครับก็คือท่านแรกก็คืออยู่นครสวรรค์
ครับ คันนี้
อีกท่านหนึ่งก็อยู่อยู่อ่าปทุมธานี
อ๋อใกล้ๆ
ครับผม
แต่สวยเลย
อ่า ครับผม
สีนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ จริงๆอ่ะน้อยมากเลยนะ
ใช่ครับ สีเงินไอซ์เบิร์กนะครับแต่นี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน Elegant นะครับ
ครับ
ลูกค้ามาทำอะไรบ้างครับพี่ปอนอธิบายเลยครับ
อ่ะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ฝาพรีเมียม KM ลายเซ็นทองนะครับตัวนี้หล่อทั้งนอกทั้งในวันนี้ขออนุญาตไม่ได้เปิดข้างในให้ดูเพราะว่าจะได้ไปแบบเร็วนิดนึง
อ่า ครับ ครับผมล้อยางครับ
อ่ะ กับล้อเทียบแท้ KM นะครับ หล่อๆเลยเป็นไงน้ำตาลหยอดแดงยางไทยนะครับสองหกห้าหกสิบสิบแปด
อ่า
สวยๆ หล่อๆ แบบยางลายซิ่งเลย แล้วก็
ช่วงล่างครับ
โช้คนะครับ Profender Queen Series ปรับ สิบหก ระดับเหมือนเดิมนะครับ ใส่กันแบะให้เรียบร้อย ไม่มีปีกนกเราก็ใส่กันแบะให้
ครับ
อ่ะ แล้วก็มีคิ้วล้อด้วยคันนี้
ครับ
อ่า
เซ็ต
อ่ะ
เซ็ตช่วงล่างตอนนี้ก็คือเป็นอ่าข้างหน้าก็คือปรับได้สิบหกข้างหลังปรับแปดนะครับ
ใช่ครับ ข้างหลังเป็น piggyback sub tank ครับ เหมือนเดิมปรับ แปด โหลดด้วยสปริงนะครับ สอง นิ้ว อ่า
ครับ
นี่ ไป
อันนี้ลูกค้าจะรับรถวันที่สามอ่าเดือนหน้านะครับ
ใกล้แล้ว
อ่าครับผมอันนี้เป็น
อ่า
เอฟ ซี ปทุมธานีนะครับ
จะสวย
ส่วนคันนี้นะครับเป็นรถ Active 1.9 สีเงินโบฮีเมียนนะครับ
เป็นแบบทรงเดิม
ทรงเดิมครับผม
ทรงเดิมก็สวยได้นะคือ
ลูกค้าอยู่นครสวรรค์ครับ
หลายคนอาจจะแบบ เอ้ย ทรงเดิมสวยไหมอะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ
ก็นี่มีตัวอย่างให้ดูเลยหนึ่งคันกับล้อดำเงานะครับหยอดเงินยาง
ครับ
Phoenix Lenso เหมือนกันสูงห้าสิบสิบแปด แบบไม่โหลด แล้วก็เติมคิ้วล้อไป ตัดหมอกด้วย
อ่าครับผม
อ่าเพราะคันนี้เป็น เอ่อ Active จะไม่มีตัดหมอกมา
Active ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมในเรื่องของอ่าเบาะหนังให้ลูกค้า
ครับ
แล้วก็พรมหกดีให้
โอเค
ก็คือเป็น เอฟ ซี จากนครสวรรค์แล้วก็ปทุมธานีนะครับก็พี่การเล็กกับอ่าพี่ปอนสุดหล่อนะก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับอ่าของร้านกมลเบอร์โทรอะไรครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ อ่า ไอ้ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดแปดแปดหนึ่งหกครับ
แล้วก็อีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาคลองสี่นะครับศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับมีที่ปรึกษาการขายหนุ่มหล่อสาวสวยคอยให้คำแนะนำเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
โอเค
ครับผม
วันนี้ไปก่อนเพราะว่าหนักแล้ว
ไปก่อน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้จัดการเลยครับ
เดี๋ยวขับกลับไปเลยนะครับ